สวัสดีครับ ผมชื่อนายกฤษฎาชมพูพื้นนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ แล็บที่ สาม Dockerfile React นะครับ อาจารย์เห็นหน้าจออยู่ใช่ไหมครับ
เห็นครับ
ครับผมขั้นแรกนะครับ เราจะสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับโปรเจกต์นี้ผมสร้างแล้วนะครับ ผมใช้คำสั่ง create react app แล้วก็ใช้ชื่อไฟล์ว่า my app นะครับ ซึ่งเว็บที่ผมจะทำก็คือจะเอาตัวเลขมาบวกกันแล้วก็แสดงผลลัพธ์ เริ่มแรกนะครับ ผมจะ import useState เข้ามาก่อนนะครับ จากนั้นผมจะสร้าง useState นะครับ มาเก็บค่าตัวเลขที่ หนึ่ง ตัวเลขที่ สอง นะครับ แล้วก็สร้างมาเก็บคำตอบนะครับ result ต่อไปนะครับ ผมจะทำการสร้าง event ให้กับมันนะครับ โดยเราจะสร้าง sum นะครับ มาเก็บค่า useState ที่เราสร้างไว้ของ num หนึ่งแล้วก็ num สองนะครับ เอาผลลัพธ์ไปเก็บไว้ที่ sum แล้วก็ผมก็จะสร้าง tag input นะครับ เข้ามา แล้วก็กำหนดให้ value เป็น num หนึ่งนะครับ แล้วก็ num สองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันครับ จะถูกเรียกใช้เมื่อมีการเปลี่ยนค่านะครับ text box ที่ส่งค่าใหม่ที่ผู้ใช้ป้อนเข้ามานะครับ แล้วก็ให้กับ set num ให้กับ set num หนึ่งแล้วก็ num สอง แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะสร้าง button นะครับ button แล้วก็จะสร้าง on click on click นะครับ เมื่อมีคนกดคลิกนะครับ จะแสดงผลลัพธ์ตามที่เราสร้างไว้ใน handle addition แล้วก็ให้ tag p แสดง result ครับอันนี้จะเป็นแสดงเป็น text นะครับ ต่อไปจะเป็นการตกแต่งเว็บด้วย ซี เอส เอส นะครับ เดี๋ยวผมจะรันให้ดูนะครับ ครับขั้นแรกนะครับ ผมจะใช้ ซี เอส เอส นะครับของ React โดย โดยให้มันตรงนี้จะเป็นเปลี่ยนพื้นหลังนะครับ แล้วก็ตรง Color นี่จะเป็นแบบสีของตัวหนังสือนะครับ นี่ครับผม ต่อไปก็จะผมก็สร้าง ซี เอส เอส ของ Button มานะครับ เพื่อตกแต่งปุ่มนะครับ โดยให้ background color ของมันเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเมื่อให้มันเกิด hover นะครับ เมื่อเอาเมาส์ไปชี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เมื่อคลิกก็จะเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็ตรง box shadow ให้เป็นสีเทานะครับ box shadow คือตรงนี้นะครับ อย่างเช่นกดสองบวกสองนะครับ แล้วก็พอคลิกปุ๊บมันก็จะเป็นสีเขียวเข้มครับ result สีครับครับเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ผมก็จะ build ไฟล์ build ขึ้น Docker นะครับ โดยขั้นแรกนะครับต้องสร้าง Dockerfile ขึ้นมานะครับ โดยนะครับ from จะบอก Node แล้วก็เวอร์ชันนะครับ work dir นี่จะเป็นแบบให้เราสร้างไฟล์ให้เราสร้างไฟล์แอปขึ้นมานะครับ แล้วก็บอกให้มัน copy ไปในแอปนะครับ จากนั้นบอกให้มันรันแบบ npm install นะครับ แล้วก็ export ที่ port สามพัน นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคำสั่งให้มันรันเป็น npm start ครับ จากนั้นนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะเปิดคำสั่งให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นคำสั่ง build นะครับ ขั้นแรกถ้าเราจะ build แล้วก็พิมพ์คำสั่งตามนี้เลยครับผม Build แล้วอันนี้จะเป็น docker build ขีด t แล้วก็ตามด้วยชื่อชื่อโปรเจกต์ของเราแล้วก็เว้นวรรคจุดนะครับ อันนี้ให้ให้ build ให้ดูไหมครับอาจารย์
Build ครับ แล้วก็ push ขึ้นไปที่
ได้ครับ
Docker Hub ด้วยครับ
ได้ครับ ผมจะใช้ชื่อว่า React Lab นะครับ React Lab อ๋อ ยังไม่เปิด Docker ครับสักครู่อันนี้เป็นตัว test อันเดิมครับ ขออนุญาตลบออกก่อนครับ จากนั้นก็ลองพิมพ์ใหม่ docker build ขีด t ก็ชื่อ จากนั้นก็จะทำการ build ให้นะครับ เป็น image แบบนี้คือเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูที่ตรง image ได้เลยนะครับ นี่นะครับเอิร์ธกฤษฎา React Lab นะครับ ตามชื่อที่เราตั้งนะครับ อันนี้ก็คือ build เป็น image ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมารันดูนะครับ รัน image ตัวนี้ดูว่ามันใช้ได้ไหมครับ ด้วยคำสั่งนี้ครับ
ไม่ต้องรันครับ เดี๋ยวกฤษฎาเลือกคนใดคนหนึ่งในเพื่อนของคุณเลย ให้ทำการ
ได้ครับ
ทำการ pull มาแล้วก็ทำตามคำสั่งที่คุณจะบอกเขาว่า แล้วก็ทำให้ได้ ตอนนี้คุณไม่ต้องไปรัน คุณ push ก่อน push ยังไงทำยังไงให้เสร็จ
ได้ครับ
ในขั้นตอนต่อมาก็คือทำการ pull เพื่อนจะต้อง pull ลงมาให้ได้ โอเคนะครับ
ได้ครับขั้นแรกนะครับ วิธี push นะครับ ผมก็จะพิมพ์คำสั่ง docker push แล้วก็ตามด้วยชื่อโปรเจกต์ของเราที่เราจะ push ขึ้นไปนะครับ นั่นคือโปรเจกต์นี้นะครับ React Lab แล้วก็ colon เป็น latest นะครับ ก็คือเอาที่ล่าสุดลงนะครับเราจะเขียนผิด React Meta S ทำไม React star นี่ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมผมขอลองรันดูก่อน แล้วก็สามพัน ได้นะครับ เราไปลองพุทดู อ๋อเขียนชื่อผิด L เมื่อกี้ผมเขียนชื่อผิดนะครับที่จริงมันต้องเป็นแลบแบบตัว B ผมเลยพุทขึ้นไม่ได้มาหาอีเมลไม่เจอ นี่คือกำลังพุทขึ้นนะครับ ลองไปดูที่ Docker ครับนะครับ ว่าพุทได้หรือยัง นี่นะครับอันนี้ก็คือขึ้นไปแล้วนะครับเอิร์ธกฤษฎา React Lab นะครับ ทีนี้ก็สามารถพูลงมาที่เครื่องได้เลยครับ อาจารย์อันนี้คือ เรียกเพื่อนได้เลยนะครับเรียกเพื่อนมาพูได้เลยนะครับ ตอนนี้พุทขึ้นแล้วครับ
อืมก็เชิญเลยครับตามสบายเลย
ขอเลือกเป็น ดวงนภาได้ไหมครับดวงนภาครับ ดวงนภาอยู่ไหมครับ
อยู่อยู่ค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวปิดเสียงก่อน แชร์หน้าจอเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
รอสักครู่นะคะเน็ตช้า
เข้าอันนี้ใช่ไหมคะแล้วทำยังไงต่อคะ
ใช่ครับ แล้วก็ search เหมือนอรันทิตา search เลยครับ พิมพ์ว่า Earth กฤษฎา E A R T H แล้วก็ K R I T ขึ้นเอ่อ T ครับไม่ใช่ G นี่ขึ้นแล้วครับผมอันที่สอง React Lab แล้วก็ไปที่คำว่า tag ครับ ตรงตรงคำว่า tag ครับ ใกล้ๆ overview ครับครบคำสั่ง pull มาได้เลยครับ แล้วก็เปิด terminal แล้วก็ลอง pull ดูได้เลยครับ
ต้องทำยังไงต่อ
ครับ ทีนี้เราก็ลองเช็ค image นะครับว่าเรา pull เสร็จหรือยังนะครับ ด้วยคำสั่ง docker เว้นวรรค image แล้วก็มี s ด้วยครับ D O C K E R ไม่นะครับอ่าอย่าเพิ่งครับอย่าอ่าอย่าเพิ่งรันครับ ต้องเช็ค image ก่อนครับเราลบลบก่อน Docker แล้วก็ image นะครับ I M A G E S E แล้วก็ S I M A G E S มีมีตัว E ด้วยครับ I M A G E S แล้วก็กด Enter ได้เลยครับ นี่นะครับก็จะขึ้น Image ที่เรา pull ไปเมื่อกี้นะครับ Earth กฤษฎา React Lab นะครับ ต่อไปลองรันได้เลยครับผม ลองรันดูนะครับ ด้วยคำสั่ง docker run docker เว้นวรรค run เว้นวรรคขีดขีด name เว้นวรรคแล้วก็ตั้งชื่อว่า test ละกัน แล้วก็ขีด p อันนี้จะเป็น port นะครับ เว้นวรรคสามพันแล้วก็สาม colon สามพันเว้นเว้นวรรคครับ ขีด d แล้วก็ชื่อโปรเจกต์ชื่อ image ครับจะรัน React Lab นะครับ React Lab H ไม่ React แล้วก็ Lab ชื่อชื่อ image ครับ ตามด้านบน
แล้วก็ Enter เลยนะคะ
ได้นะครับ ลอง enter ดูครับ อันนี้คืออ่าเสร็จแล้วลองไปเข้า localhost port สามพัน ดูที่เบราว์เซอร์ได้เลยครับ กด allow access กด allow อ่าลองเข้า localhost port สามพันได้เลยครับ colon สามพัน อ่า colon ครับ อ่า colon colon สามพัน สามพันครับ สามพัน เราตั้งพอร์ตไว้ว่า สามพัน นี่นะครับ ก็แบบนี้ก็คือได้แล้วนะครับ เพื่อนๆหรือว่าอาจารย์มีอะไรจะสอบถามไหมครับ
มันรันยังไงล่ะครับ มันได้ได้ยังไงครับ ก็อธิบายเพื่อนให้มันเสร็จสิครับ มีการรับค่าทำอะไรบ้างก็ให้เพื่อนทำสิครับ
อ่า อ่า ดวงนภาขอแชร์หน้าจออีกครั้งนะครับ
แชร์หน้าเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรง localhost สามพัน ครับผมลองบวกเลขคำนวณเลขอะไรก็ได้ลองดูนะครับ แบบนี้คือได้แล้วนะครับ ครับถ้าอยาก อ่า ถ้าอยากหยุดนะครับ สามารถไปหยุดการทำงานได้ที่ Docker Desktop ได้เลยครับ ตรงโปรแกรม Docker ครับ ลองเปิดขึ้นมา อ่า โปรแกรม Docker ครับไป เอ่อ ตรงนี้ก็คือตรง test นี่ก็คือตรงที่เรารันแล้วก็ตั้งชื่อว่า test นะครับ สามารถกด stop ได้เลยครับ ครับ แค่นี้ก็ เอ่อ ก็สามารถลบคอนเทนเนอร์นี้ทิ้งได้เลยครับ อันนี้คือจะบอกว่ามีคอนเทนเนอร์ไหนที่มันทำงานบ้าง
ลบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ตรง image นะครับ ไปที่ image ครับ ครับ ตรงนี้ก็คือ อ่า แล้วแต่ดวงนภาเลยนะครับ ว่าอยากจะเก็บไว้หรือว่าอยากจะ delete นะครับ ตรงนี้ก็คือ image ที่เรา pull ลงมานะครับ ลองเข้าที่ localhost port สามพัน ดูใหม่ก็ได้ครับ เห็นว่ามันจะไม่ทำงานแล้วครับ ลอง refresh ดู ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ